สองตัวขี้ใหญ่เลยนี่
ห่วยว่าไปตายแซ่บแต่ขี้ไง
<laughs>
ไม่น้องตำซอย
มันคือสิแซ่บคักแต่บาทนี้เนาะบาทนี้
แอดมินตำอีก
เอาลองเบิ่ง
ย่างมื้อแรกมีผีหลอกเนาะบ่แค่แม่มเนาะ
แก้มหน่อย
เอิ้นบ่เอิ้นว่าผีหลอกเด้อเอิ้นบ่แค่แม่ม
แก้มหน่อยแก้ม
กันว่าผีหลอกเขาสิย้านนั่นน่ะไปไปแก้เขาบ่เป็นหยังดอกโดนขึ้นมันก็ขึ้นอีก โอ้ยพี่น้องเอ้ยปลานิลตัวใหญ่ๆเนี่ยงามๆตำบักหุ่งเผ็ดๆเจ็ดจ้านัดหน่อยนรินธรเป็นคนตำมื้อนี้โซ่ฝีมือเอง
ทำยังไง
นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีตอนที่เที่ยงเที่ยงพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้เมนูเด็ดๆครับพี่น้องมื้อนี้โอ้ยพี่รุ่นกำลังทำความสะอาดครับ
ลงมือเอง สวัสดีครับพี่รุ่นครับอิสานบ้านดงน้อย มื้อนี้เป็นคนดังแท่นมีตู้ บ่เป็นอันหมูหันเด้อมื้อนี้
อืม
ใหญ่ๆสองตัว ปลาหันมื้อนี้ปลาหัน ทีมงานว่าเขาย่างปลานี่ใหญ่กินแซ่บๆเนี่ยนะกับตำฮวงว่าซั่นพอดี เอาตัวแม่ของไผซั่นดอก
เอาอุตส่าห์ว่าบ่บอกเราพี่น้องก็ปล่อยงงจักบาทพี่รุ่นบอกเราพี่น้องเอ้ย
โอ้ยได้หูซ้ำบ่เตี้ย
ได้หูซ้ำ
โอ้ยานเพิ่นเกินน้ำซั่นดอกว่ากินหมูหันบ่ซั่นดอก
เห็นดังเต่าดีไงเตี้ย
แม่นมันตัวใหญ่ไหม
เอาก่อนที่กินปลานิลใหญ่ครับพี่น้องที่ภาพพี่พาน้องเด้อไปเบิ่งบักคอแล่นครับบักคอแล่นบักคอแล่น พี่น้องบักคอแล่น
กินได้บ่เพิ่นถามมึงหั่น
ห่วยกินบ่ได้แล้วพี่รุ่น
ได้เฮ็ดได้นกกินไหม
โอ้นกอ่ะ
เออ
ห่วยทักแล้ว พอดีกินเข้าไปแล้วเกาอยู่ตรวจตรวจตรวจเมื่อมือมัดขึ้น
แม่นบ่ล่ะ
เกามืออื่นใครเด้อ
แม่นบ่ล่ะที่บ่ว่า ไอ้ปุ้ยเจ้าไปกินอยู่ต้นใดไปกินมาอีกแน่สิบ่ว่าซะติ
ยางยางไปนำทางก็สิบ่ยานยานยานอยู่บ่ บ่ขาว
สวัสดีจ้าแม่น้องวันตินอิสานบ้านดงน้อยจ้ะ แต่ทางนี้หันว่าหันทั้งพ่อนบ่เข้า
คือได้เมนูเด็ดๆเด้อพี่น้องเลย ล้างหั่นครับตะไคร้ตะไคร้ครับพี่น้อง
ถ้าว่าเมียงเฮ็ดเมียงเราไปหาบักทั่วดินอยู่ แม่นสิ หั่นตะไคร้อ่อนๆถ้ากินกับ
อาปาดมายิ้มมาตะไกลซะ
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่อิสานบ้านดงน้อยค่ะ
ได้ยังมาคือแม่น้องไผ
ได้ทั่ว ทั่วตัด บักนาว
บักนาวบักฮุง
บักนาวนี่มาแต่เมืองเลยเด้อ
โอ้มาตะมาตะไกลซะ
เอามาแต่บ้านยา
เอาฝากไปถึงบ่าวเอเด้ออย่าเอาปลาลูกกินคักไหลเด้อพะนะ
เมื่อคืนน่ะน้องแพ้ว่าเมื่อคืนได้กินเนื้อย่างน้องไผ่ว่ากินโลดบ่มีกลางคือป่าดอกปะนะว่า
อ่ะจัดไป
เสียใจมู
อืม สุกไว้อิด
สวัสดีครับ สุก
มันสุกแท้บ่โดนนี่มันเน่า
สุกลังหน่วยก็สุกลังหน่วยก็บ่นั่น
โอ้หันบ่สุกกระดังไฟต้มเบา สุกแท้
สุกแล้วล่ะมื้อนี้วันศุกร์ละ
แน่สุกมันเหมือนบ่อืมวันหกทุ่มกัก
นี่เลยเนาะ จ้าหวัสดีจ้า ปลานิลใหญ่พี่น้อง
ตัวนี้สิบ่สองโลพุ่นบ่ฮะ
ปลาตัวใหญ่ครับพี่น้อง
เนี่ยตัวนี้
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่คัก อันนี้ประมาณโลครึ่ง
พากัน
สามื้อวานนี่
พากันไปสาปลามา
เดี๋ยวแม่น้องไผสิผ่าท้องออกจักหน่อย
เอาจัดไป
ไปค้างอันนี้ปลาข้าวกันพี่น้อง
มันจะงาน
ห่อหยังไอ้วิทย์
ฮอตมกใส่ปลา
โอ้ขี่ปลานิลตัวนี้
อุ้ย ขี่ปลานิ่นนี่
แม่
สองตัวขี่ใหญ่เลยนี่
ห่วยว่าไปตายแซ่บแต่ขี่ใหญ่
<laughs>
ฮะเอาคุณตูซะนำไปเด้อ
ไปตู้บ่
พี่ครับพี่น้องบัดนี้ว่า ตัวใหญ่ครับพี่น้องสาปลาได้เมื่อวานเด้อพี่น้องเอ้ยตัวละโลกว่าแท้ๆแล้วนะ
เอาปลาคอมันนั่นนะแม่
บลผ้านั่นล่ะหนผ้าบ่
อ่ะผู้ใดถามหายีเสียงเด้อเราเศร้าแล้วเด้อพี่น้องออกมาแล้วเด้อนี่นางเขาเมาอยู่นี่พี่น้องโอ
เออเออว่าเป็นหยังเออสวัสดีครับว่าเป็นห้ยังดอกว่ามันสิได้
เฮ้ยบ่ได้กินง่ายๆดอกเราว่าเฮ้ยเราบ่ซั่นเลย
เออ <laughs> ความสิบ่ได้กลับขึ้นมาแล้วมันนั่งได้ขึ้นมาแล้ว
หา
เออ ไปกันสง
ไปจากมือยีเสียง
สงกรานต์ปีนี้ได้สงถูกแล้วเด้อได้ว่า <laughs> ปัจจุบันแม่นพี่น้องมาโอ้ยได้สองตัวดอกน้องว่าซั่นเนาะ
ห่วยคือสิบอกจังซั่นเฮ้ย อืม เอ้ ย
<laughs> อันนั้นนั้นความสิได้สงดูกว่าซั่นนะ
เนี่ยบ่ได้กินดอกกันบ่ยายเสียง
เออ เออ
เอ้ยเศร้าแต่นี้เป็นต้นไปบัดนี้
เออ ว่าเป็นหยังดอกขึ้นมาแล้ว เออ เป็น
เอาเอ๊ะ ผู้ใดมาเนาะพี่น้องเอ้ยคือได้ขี่รถแดงจึ้งครึ่งใส่พี่น้องบาทเนี่ย เอาบาทนี่ลงมาแล้วครับบาทจักไผเป็นไผเนาะบาทนี่
ไปยัง
ไปเบิ่งไกลๆนะ
ห่วยอย่าอายกับเจ้า นั่น ลงมาแล้วครับบาทนี้ จัก เอาใส่ตูลงมาก่อนว่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี มามาพี่แมวเอาออกมาป้องพี่เอ้ยรีบไปเห็ดหยังคนเอออย่าอายเห็ดหยัง มาอืม อืม นี่พี่น้องเอ้ย
ถึงมาหอดจ้าพี่น้องสวัสดีค่ะ
อืม มาแต่ไสก็ว่า มาแต่ไส
มาตับไปซื้อแนวกิน
เตี้ยได้หยังมากินคือ
อันนึงได้แนวมาฝากทีมงาน
เตี้ยโอ้ยคืออยู่กันว่าจังสั่น มามาทางพี่มาหู้เดียวกันเพี่มาโอ้ยพระเอกไง
สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า
มาแต่ไสคือ
ไปธุระพี่น้องพาลูกว่า
โอ้ไปทาลุ ว่าไปหาแง่ดังคนสะดอก
บ่บ่บ่ได้แง่ดังวันนี้
อืม อืม เอาละครับพี่น้องบานี่ โอเกียคักๆเลยบานี่
ตะไคร้ยัดจ้ะ อบเกลือ
โอ้แต่พ่อมาตายเดี๋ยวมันกินหัวกินไข่เตรียมท้องมือเกือกอยู่
ไฟอ่อนๆ
โอ้ของแท้มกเด้อพี่น้องเด้อ
ไปมกเอาใส่ปลา
ใส่หมกใส่
มกบ่แม่นใส่ขี้แล้วว่า
ใส่ กินก้อนใหญ่ๆเลยนี่
ขี้ใหญ่ๆอืม เอา ลงไปแล้วครับตัวหนึ่งตัวหนึ่งครับ
ไม่น้องตำซอย
มันคือสิแซ่บคักแต่บาทนี้เนาะบาทนี้
แอดมินตำอีกกิน
เอาลองเบิ่ง
แอดมินตำสู้กิน
ข้างก็บ่ต้องเอาออกเด้อบาทนี้ นะพี่น้องบาทนี้แผนกเร่งแก๊สแผนกคุมไฟครับ อันนั้นบักโจกนี่อันตีไล่นี่เป็นหยังบ่อยวิทย์
เรียบร้อยอยู่
เจ้ โอ้ยลองของซื้อดอกว่าข่อยว่า
เมียนบ่
อืม
เดี๋ยวเมียนก่อน
อืมใครอยู่บ่เตะทางอันสันเนาะเตะทางโค้งบ่เป็นหยัง พี่น้องบาทนี่โอ้น้ำจิ้ม ใส่หยังแน่แม่น้องไผ่
กินนั่นตำมันทั่วไปค่ะอันนี้น้ำซุปด้วยพี่น้อง
น้ำซุป
น้ำซุป
ลงไป
ลงไป กระเทียมดอง
เทียมดอง
สามช้อนพี่น้องทำชูรสจ้ะ จักสามช้อนก่อน
โอ้ยแล้วมีการมาก้อนอยู่พี่น้องเลย มะนาวตรงเตงดูว่า
น้ำมะนาวหลายเนาะพวนน่ะ
เอามาจะใส่
เมืองเลยจ้ะ
โอ้มาจะทางคุณอีกแล้ว
แต่บ้านยาก็ยังว่า
โอ้คือดีแซ่บเนาะมาจะทางคุณเนาะ
มาเด้อน้องไป
อ่า
กินหอดน้องไป
เนื้อย่างบ่มีกลางเลย
หอดพอมัน
กินหอดเทั้งพ่อเทั้งลูกนั่นแหละ
แต่พ่อดีใจพ่อดีหาปลาตื้มเนี่ยมัน
คือพวกหัวยุ่มเนี่ยมันสิ โอ้ขอยคือกาลายาเอ้ยจะบ่ว่าข้างทางนั้นสินะพาลูกเล่นน้ำไปเด้อ
เล่นทุกมื้อพะนะน้องไฟว่าจะมานั่งกับตีนแล้วแม่
โอ้ อีกว่าเนาะบาดนี้
ไปคือเก่าพะนะ
เอามันคือปนแมงดาจ้ะ เงียน
ตัวใส่กันกัน
ก้นปูแต่ติ
ทางนั้นแกขี่แล้วได้พี่น้องเอ้ยบาทเนี่ย
ขี่ปลานิ่น
ขี่ปลานิ่นขี่ใหญ่ๆเราว่าเอ้ย
ใส่งะ
ลืดน้ำลายหลับ
ขี่ขี่มาก่อนโตครับเนี่ย
ขี่ปลาพี่น้อง
ซิมพี่น้องอย่าบอกได้ว่าขาดแซ่บ เป็นไรคือ
บักนาวอีก
เอาจัดไป อ่ะไก่สุกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบาทนี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมนัดหน่อยนรินทร์นะครับเจ้าของผลงานเพลงลองมารักกันไหมนะครับผม
เอาจังหน่อยกัน
เอาจังหน่อยจังหน่อยกัน
เอาจักหน่อยติ
เอาไป
เดี๋ยวไปเปิดฟังใน YouTube กันกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาลองสดๆสู่ฟังเลยครับ
เป็นแต่ได้เตียนถาบ่คือ
แกตาเต้นถ่าเลยครับ
โอ้ยซื้อสูตรซื้อสิงคโปร์เสียงแดงมาแม่น้องไอ้เนี่ยเด้อ
ครับผม
มา
เยี่ยมมายามนะครับทางอิสานบ้านดงน้อยกะมาหาพ่อรุ่นแม่ตู่บ้าวปุ้ยแล้วก็
เดี๋ยวจะพึ่งยับมาเดี๋ยวยับออกเกินเออมันภาพเบอร์เออเอาที่นี่เอา
ครับ
จำนี่แหละครับ
แล้วเราบอก
แล้วแล้ว
เอา
เอายังอีก
ช่วงนี้กำลังเหินนักร้องไม่ครับพี่น้องอืมลูกหลาน
สิสมัครเป็นหางเครื่องอยู่ปะนะ
โอ้เพิ่นว่า โอ้ยปานนั้นอยู่บ่
คือบ่พี่น้องแม่น้องไผ่นะ
ส่งคือบ่ว่าเตี้ย
หนึ่งสองสาม
ท่านใหม่กินจังหน่อยบ่ท่านไก่ตัวนี้ได้กินตัวนี้
ไก่แล้วบ่โดนบ่โดน ห้อมสุกก็ได้นี่ มันอยู่เสียฝีมือย่างเถอะนะเพิ่นว่า สูตรเพิ่นเนาะว่าบ่สุกย่างไหมวันแหม แต่ว่าคันย่างใหม่ไรก็บ่เป็นได้กินได้เพิ่นว่าย่างปลาเผาปลานี่เพราะว่ามันนั่นนั่นมันนั่น
วันติมันติด
มันเหนียนบ่หวานแหม
มันติดหนังติ
แม่นนี่ล่ะ เสียฝีมือซะเนาะไอ้
มันคือหมูหันเด้
ไอ้ลาว่าสิไอ้นัดเพิ่นว่าสิ หาดารา เอ็ม วี อยู่นี่พอดีละ
พระเอกอ่ะ
พระเอก เอ็ม วี
เอ็ม วี
คันบ่คันบ่คันบ่ใจอันลุงสิบอกอัน เบ้าไปเพิ่นแล้วมา
นางไอเด้อ
ว้าย
พระเอกอ่ะ
ไปซะตอนเนาะไป
แพงดอก
เตี้ยค่าตัวมื้อละห้าสิบบาทก็พอแล้วกันบ่
ตัวแพง
อืมแตะลูกตะหลาน
ก็ไอไอก็เอาไอไป
สุกไปป่า
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเด้อแอดมิน
บ่ทันสุกเอาหัว
แอด
บ่ทันสุกอยู่
แอดมินไปเป็นไดบ่
ว่าแม่นสุกแล้วก็
งามนะพี่น้อง
อืม
สายกสิขาดความแห้งขี้ไล่
บ่สุก
เอ้าเจ้าเบิ่ง
ต่างคนต่างซอยกัน คันเซฟเสียเหลืองลงมาน่ะยุงโลดได้ไอ้เอาแท้เด้อเพิ่นนี่
บ่นั่น
อืมเอา
อีกจักคู่
บูอีกสักครู่ จักมื้อหนึงสิพาไปกินปลาพุ่นละทางอันลุ่มน้ำโขงพุ่นละลูกน้ำโขงน้ำเบาเอน้ำหนองไผ่พุ่นละ
ไปน้ำกันเด้อพี่น้อง แต่ว่าอยู่ อันสวนก็สิ ลำบากจักหน่อยล่ะ
เป็นได
ขนมก็
ตลาดตะลี่พวกไปไกล
โอ้ยบ่ยากบ่ยากอันแนวนั้น
ได้กินแตะปลาล่ะพี่น้อง
แล่นเขาห่วยว่าสิส่วนทีมงานไปเที่ยว อันเชียงคานอยู่ไปตลาดคนเดินเพิ่นนี่เดินในยางคือเก่าบ่เดินนี่หึ
ย่างคือเก่าแต่ว่าคนหน่อย
คนหน่อย นั่นละสนุก
กินหลายแน่คือเสาร์อาทิตย์จ้ะ
โอ้
แม่น้องไผบ่ทันได้ไปเที่ยวซ้ำได้กลับมาก่อน
เด้ สิริพรไปบ่เฮาแหม ว่างจากแหลมไปจักเที่ยวจะเปียงเฮา
ปลาไหลน้ำโขงกับมีเด้
ว่ายเอาแหลมไปนำกัน ปุ๋ยเอาแหลมไปนำ
เอาแหลมไปน้ำเดี๋ยวขันสาซะก่อน
เออ
มองได้พ่อขัน
น้องไผบอกว่ามีมีหม่องสาอยู่แม่พะนะ
เด้
อยู่เทิงดอน
โอ้
อยู่เทิงดอนมี
มีอีหลีติ
มีสา
เอาแหลมไปพร้อมมันนี่
ปลาไหลปลาไหลมันแม่น้ำโขงสิบ่ตัวละสามโลพุ่นบ่สองโลพุ่นบ่เนาะ
ปลาก็มีแต่ตัวใหญ่
อืมสิบ่คักโพดติติ
ๆไปลองมึงเมา
อยากไปอยู่ก็รอเบิ่งจักวางจะเข้ากันเบิ่งพยากรณ์อากาศจักหน่อยเฮาจังไปเนาะ ให้เบ้าแอร์ไปหาปลาไปถ่ายหลายๆก่อน
ให้เบ้าแอร์ไปแท่งปลาไหล
โซ่ว่าติ
โซ่เบิ่งก่อน
เฮ็ดแหลมให้แล้วบ่ทันไปแท่งอยู่ไหม เอาอยู่บ่โดนเด้อพี่น้องถ่าเขาเดียว เซฟอัน แม่น้องไผลงมาแล้วบ่โดนดอกบัดนี้
กันคุ้มตั้งหลายคนแหม
อืม
แต่ว่าทานบ่ใส่
โอ้ เพิ่นใจเย็นเด้อเพิ่นนี่
นี่เคยได้ลงมา
นั่นคือหมูหัน
อืม
คือหมูหันเนี่ย
ไปเรื่อยๆติ โอ้นัดหน่อยลงมือเองเลยตัวนี้แหมนักนัดหน่อยนะลิ้นท่อน เอาบักลาเอาแนวกินว่างตำหุ้งไว้หันเราก็มาพี่จักบาทพุ่นให้สัมผัสจักบาทเนี่ย
ครับผม
มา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 ผู้ใดย่างของผมรอปิ้งปลาย่างปลาพี่ละ บอนนี่ถือกินปลาหอมห่วยห่วยอยู่นี่
ครับ
กันบอกว่างแมนเนาะเดี๋ยวพอรุ่นบอกก่อนบอกว่างแมนนี่นัดหน่อยนี่ แต่ช่วงเขาเป็นเด็กน้อยอยู่ปหนึ่งปสองกับแอดมินตั้มอยู่น้ำกันผ้าเนี่ยมือแรงพอเงี้ยรุ่นผ้าแก้เข่าแก้เข่าจากพี่แล้วขึ้นไปหน้าหน่อย ย่างมือแรกมีผีหลอกเนาะบักแค่แม่มเนาะ
มาแก้มแม่มหน่อย
เอิ้นบ่เอิ้นว่าผีหลอกเด้อเอิ้นบักแค่แม่ม
แก้มหน่อย
คันว่าผีหลอกเด็กน้อยมันย่านไหม
ผู้ใดว่าโลกนี้บ่มีผีนี่ขอเทียงขาดใจเลยครับ
ไปพอแล้ว
เห็นแล้ว
ไปนอนโรงพยาบาล
นั่น
โอ้ยพี่หลอกหลอก
ที่
เนี่ย
เทียงใจขาดเลยกันว่าไฟว่าบ่มีนี่
เนาะ
กับพ่อเพิ่น
พ่อพ่ออยู่โน่นนี่เนาะนี่เนาะล่ะเนาะเฮานี่เนาะ
อยู่นี่ล่ะลอยลงองลงองลงมา
แล้วก็แตก
เขาอยู่
เออแตกปุย่อยยาดหยาดลงไหม
คือเป็นตะยัน
หมู่ม่วน นี่ละ ปกล่ากับอันแอดมินต่ำเนาะแม่ยังพ่อ บ่ยังลูกๆแค่แม่มซั่นดอก
แก้มแม่ม
คันว่าพี่หลอกเขาสิย่านนั่นน่ะไปไปแก้เขาบ่เป็นหยังดอกโดนขึ้นมันก็ขึ้นอีก ย่อยลงย่อยสีเดเป็นสีเดแตกพากพากลงมาย่อยลงมาที่แถวกลางทง
แม่นครับ
เออที่ไปที่มาเอาขันรายการจักบาทก่อนอันที่ไปที่มาที่ที่อยากเป็นนักร้องนักล่ำนี่
เอ่อ
เป็นไปยังไดมายังไดที่อัดอัลบั้มลงทาง YouTube ทาง Facebook นี่
ครับ เป็นมักร้องเพลงตอนหน่อยๆล่ะครับกับพอรุ่นนี่ล่ะผ้าร้องตะกี้
อืม
ไปประกวดร้องเพลงก็มาซ้อมให้ว่ารุ่นซ้อมให้
อืม
แต่อยู่ปฐมนะครับก็
โอ้
บัดนี้ก็ใหญ่มากก็มีโอกาสได้ไปเฮ็ดงาน ไปร้องเพลงหลายหม่องครับ กลับมาบัดนี้ เอ่อเจ้าของที่เขียนเพลงเพิ่นเอาเพลงให้ครับผม
ก็เลยลอง
ก็เลยได้มาเฮ็ดครับ
อืม
ลองเฮ็ดปึงสันเดย์ครับ
ก็จะได้ก็ให้พี่น้องเขาไปเบิ่งเนาะ
ครับผมจังได้ก็ฝากนำด้วยครับ เพลงชื่อว่าลองมารักกันไหมอยู่ทางช่อง YouTube นะครับ
อืม ก็ลองเบิ่งเนาะฟังไปเขาไปฟังเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลูกให้เต้านำเด้อพี่น้อง
ครับ ครับ
จักน้อยก็สิได้อดีบ่ดีก็สิได้มาสังกัดของค่ายอิสานบ้านดงน้อยนี่ล่ะ
ครับ
ลูกเรืองสตูดิโอจำกัดนี่แหละเนาะ
ครับ
เออแล้วก็เทียน
สิได้แดนเซอร์ก็ย้อนบัดนี้ละ
แดนเซอร์ก็สิแม่นหมู่นี่ล่ะนั่งอยู่นี่ล่ะย่างปลาย่างหยังเฮ็ดแบบง่ายๆเดียวเนาะ
นั่งอยู่นี่ละ
อืม
ครับ
แดนเซอร์
จังว่า
พี่น้องอยากเห็นบ่
พี่น้องอยากกินก็เหม็น
อ๋อเพิ่นเพิ่นวางสิให้นัดหน่อยร้องเพลงจักน้อยๆเบิ่งฟังจักน้อยๆได้บ่จักจักท่อนน้อยๆนี่ก็ซั่นจัก
เอาหูกลางเนาะ
แม่น
แดนเซอร์
เอาเต็มที่เลยก็ได้เอาแดนเซอร์เข้ามาเดี๋ยวเบ้าปุ้ยเข้ามาแดนเซอร์
เสื้อออกก่อน
การตาแดนเซอร์ครับพี่น้อง
เพิ่นว่าเพลงเป็นเป็นเนี่ย
มาแม่บ้า
เอาเอาแต่ที่แรกเลยเดี๋ยวบอกหรือว่าจังได
เอา
เจ็ดบาทกันน่ะ
เอาเอาฮูบเลยก็ได้ครับ
เอาเอา
มันม่วนเอาโลดมาพูดแล้ว
ครับ เอิ่ม
เต็มสปีดเลยแม่งขี้ให้มันตอมคนรอจังซี่ล่ะธรรมดา
เอาเลยนะครับหนึ่ง
เอาเลยเอาเลย
เอาเลย
ลองมารักกันไหมลองมาคบกันไหมทั้งหัวใจเธอยังไม่มีใครอยู่คนเดียวแล้วมันเหงาหัวใจมาแลกเฟซแลกไลน์คุยกันไหมเธอลองมาจับลองมาเป็นเจ้าของเราก็ลองมาหอมแก้มดูสักหน่อยโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆรับรองจะอร่อยแล้วจะติดใจ
ผมสุดท้ายเนาะครับโอ้จวดจวดจวดพี่น้อง
ครับผม ฝากน้ำเลยนะครับพี่น้อง
งานเขาเขาไปเบิ้งว่าทั้งนัดน้อยนรินธรเนาะ
ครับ
ทั้งนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลูกให้เต้านำเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สุหมองสุบอล
ครับผม
ครับ เอาสุกแล้ว
มา พี่น้อง
ไปเอิ้นหมูอยู่เทิงเถียงหน้าก็มาบัดนี้มา
แล้วแล้ว
ไป บอกกับลูกเต้าเต้า
เอาก็เฮ็ดดีๆงามๆ
เกิดทำไม
ใจดีก็ได้
เออพูดเฮ็ดดีๆงามๆมันทั้งบอกกันทั้งพี่น้องเนาะ คือ
มาเด้อมาเด้อ
เบื้องหลังเบื้องหลังซ้ำเบื้องหลังการถ่ายทำล่ะพี่น้องนี่เฮ็ดให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งว่ายุ่งใดทีมงานอิสานบ้านดงน้อย
สวย
โอ้ยเพิ่นย่องกันสวยพุ่นนะโอ้ยอ่อนซ้อนบ่
อะไรผู้อื่นย่องก็ไม่เนาะแต่ต้องทีมเดียวกันนี่แหละจังย่อง
อืม ย่องกันพ่อย่องขึ้นอยู่นี่เตี้ย เนาะ
ผู้อื่นเพิ่นก็ว่าย่องเนาะ
ไปไปมามาเด้อมาเด้อนี่มากินของกัน ยังดอกเบา
อุปกรณ์ครับผัก
ผักผักห้างนั่งหญ้า
แม่
แก้วน้ำจิ้มแซ่บๆไป ช่วงนี้กำลังเซลฟี่ปลากันพี่น้อง
สองสาม
เอ้ยยิ้มเนี่ยมาเสียงบอกกันเหรอ เตี้ยโอ้ยสวยนะ โอ้ย่องกันคักดีเด้อนี่
เจ้าน้ำมาน้ำแน่น้องไอ้
เตี้ย
เจ้าน้ำดำมาน้ำแน่ลูก
ไอวินเราอยาก
มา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 
ไอ้เอ้ย
หลายผู้หลายคน
ยังไปนั่งข้างหน้า
ได้กินหน่อยว่าหลายกับถือว่าตัวละ สองตัวนี่บ่ต่ำกว่าสามโลดอกครับพี่น้องปลานิ่นใหญ่อ้าคนคือหลายแต่ยิ้มกันบ่นั่น นี่แหละครับแนวมันแซ่บ
นั่งแซ่ก็ได้เพราะว่า
อืมธรรมชาติบ้านเฮานี่ละ
ก็นั่นอีกเจ็ด
เอาเอาเข้ามาเข้ามา
เอาปูงามๆไปนั่งหนาได้ไหม
เออ
งามๆมื้อนี้บ่ได้
มื้อนี้งามเมิดเพิ่นว่า
ปีใหม่ปีใหม่
นัดนัดหน่อยว่ากินข้าวแล้วสิ ร้องเพลงแล้วหมู่อยู่นี่เต้นเป็น แดนเซอร์หมดเป็นหางเคียงหมดว่านะมื้อนี้
อันนี้ เอฟ ซี เดลงรุ่น
เตี้ย
อันนี้กูเฮ็ดบ่เป็น
ครับสวัสดีครับ
น้องหยังบุ บ่ทันได้ฮู้ชื่อน้องหยังบอก
มะเหมียวจ้า
มะเหมียวโอ้ อ๋อมากินน้ำกัน เอฟ ซี สุหมองสุบอนละครับบ้านไกลบ้านไกลบ้านไทยบ้านลาวบ้านพี่เมืองน้องอยู่ว่าอยู่ประเทศนอกประเทศไทยก็ดี บ้านไกลก็โอ้ขอบคุณหลาย
ขี่มอไซค์นี่บ่ได้ใส่หมวกกันน็อกนี้ตำรวจตัว
ๆขึ้นเด้
สอง
มาเด้อพี่น้อง
นั่งซ้อนได้กันนี่เนาะ
เอาอย่ามาตั้งพี่ก็ดีตัวแม่น้องไผ อย่ามาตั้งพี่ก็ได้ เอออย่ามาอย่ามาอย่ามา แมนแมนหลายคนที่ละกินเขา
ตัวคุณไป
ช่วงรถ
มานั่งอยู่นี่หน้างำหมดเด้
ห้ามสงกรานต์
เอาเนี่ยมานี่เด้ย
สงกรานต์กำลังอวยพี่น้องต่างคนต่างกลับบ้านผู้ท่านกลับบ้านกับผู้ลูกผู้เต้าหมู่นี่ละ พ่อได้มาอยู่มากินน้ำกัน มีความสุขอีกแบบหนึ่ง จังตุ๊ตู่บ่ได้มามาเด้อตุ๊ตู่
โอ้ยคิดฮอด
คิดฮอดลูกสาวนี่เด้อเนี่ย
จำได้อยู่ตัวล่ะ จำลูกได้อยู่ตัวล่ะ
โอ้ยคิดฮอดอยู่เด้อ
บ่ได้มาน้ำมู
เออบ่ได้มานะหมู่ สู่ไปถอยหลาเอ้ยเป็นแพทย์เป็นหมอก็ธรรมดาแล้วสู่ไป รักษาคน
ได้บุญดอก
เออได้บุญพุ่นแม่เพิ่นว่าได้บุญดอกได้ฮอดเงินพร้อมพุ่นละเฒ่าอ๋อบ่ไป
กินบัดเนี่ย
ธรรมดาธรรมดา สู่ไปการงานบ่ว่าบ้านไกลบ้านไกล บ้านไทยบ้านลาวก็แซ่บเหมือนกันมื้อนี้
เอาละเด้ออย่าเกรงใจ
เอาเลยเอาเลย เพื่อนแซ่บเพื่อนแซ่บ
แซ่บแซ่บ
แซ่บ
เดี๋ยวจะขอไปเบิ่งใกล้ๆอย่าข้าวกันปลานิ่นใหญ่
เสียงบ่ไง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยปลานิ่นตัวใหญ่ๆเนี่ยงามๆตำบักหุ่งเผ็ดๆเจ็ดจัดนัดหน่อยในลิ้นท่อนเป็นคนตำมื้อนี้โซ่ฝีมือเอง
ตำใหญ่ๆ
นะครับ
ไปเลยครับพี่น้อง
หลายคน แซ่บๆเหมือนกันเด้อว่าเตี้ยทางมือคือกันล่ะครับปลาตัวใหญ่
นี่แซ่บ
แซ่บครับ
เป็นไงน้อง
เป็นคนตำ
อืม
เดา
เอา
อีหลีตำ
แม่นหลีแล้ว
แอดมินเป็นคนตำ
แอดมินเป็นคนตำ เบ้าปุ๋ยว่าบ่ต้องเอาออกกลางออกพร้อมมันนะ
แซ่บน้ำคนตำบ่ได้แซ่บน้ำผู้ปรุงเด้พี่น้อง
โอ้คนปรุงหน่อยใจเลยว่างานนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งรอทางพุ่นก่อน บอกผู้ใด
บอกน้องใต้ลานี่ล่ะ
โอ้ บอกของผม
บอกเขาโฮมหมู่
มื้อนี้บอกบอกน้องยับเขาใกล้พระเขา
งานหมู่บ้านเด้เป็นห่วง
โอ้ยมีตู้
คือมีผู้ใดบอกว่ายับเขาเนี่ยว่า
มีแต่ว่ายับไปยับไปเตี้ยๆซ้อนสองซ้อนสามเดี๋ยวว่าเตี้ย
บ่ได้บอกว่าเขาห่มว่าคุยพุ่นแจ้พุ่นแจ้พุ่น
บ่ได้ว่าเขาห่มแน่
แจ้ตาแม่
โอ้นั่นน่ะ
รถไถสองคันไปไปเอา
ไปรุ่นไปน้ำมูบ่ได้เก็บขาขาบาดพี่น้องเอ้ย นี่ว่าเอาให้ทีมงานไปแล้วสนดอก
ตาผู้บอกกับผู้มีจะว่ายางของผมเองเว้ย
เจอไหนเป็นอันใดวะเตี้ย
ก็น่ากล้วยหางเลย
เดี๋ยวไปขาสั้นสักหลากอยู่ไปคมค่อยอยู่
หมู่ทีมงานน่ะ
เอ้ย
เอ้ยเตี้ย
เอามันอย่างราคาก็ต้อง
แต่ว่าขาไปขาไปบ่เลี้ยวไป
สบลบอยู่วะเตี้ย
คนนั้นก็เบิ่นจิตตรงนั้น
หาไปหามามันเหนื่อยตัวเนาะ
ปักควันไปน้ำบ่ม่วนซื่อดอกพี่น้อง
ถ้ากันนอนไปเลี้ยวไปสองคนในมีสามขาว่าขาหนึ่งไปไส
ที่แท้เพิ่นบ่ขึ้นมานำ
ไก่ทั้งเทิง
แซ่บบ่นะวิทย์
แซ่บแซ่บ
กินฮอดกินตันกับไตเติ้ลเนาะบ่ได้มานำเนาะ น้าติ๋มก็บ่ได้มา
บ่ได้มา
ปลาไปฝากเอา
เพิ่นขึ้นไปทางฝั่งเหนือไปไปบ้านเพิ่น ทางจังหวัดแพร่พุ่นเนาะ
บรรลุนปฏิมาก็โทรถามแน่ไปสาปลาอีกบ่ว่าซั่น
กันดีสาสิบ่มาเด้ว่าเตี้ย
ตีสาเลี้ยงกัน มื้ออื่นหมู่นายุทธก็สิมาอยู่ดอก
อืมไม่ไหวนี่เตี้ย
แม่น เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมา
หมู่เราหูยินห้วยสิสาปลาไปบ่น้อยสิบ่ว่า
ก็สิบุกชื่อจังนาวิทย์บ่ไปเด้อว่าเตี้ย
ตาแล้วก็ยังสิไป
มาเด้อนายศนาพิษ กินย่างปลานิลนำทีมงานมื้อนี้ ชุดใหญ่เลยมื้อนี้
เอาบ่แม่นตายอยู่เฮีย
เตี้ยว้ายขนาดออกมาเด้อกันนะ
บอกเลยมาพี่รถ
อืม
กินน้ำโมโลด น้องมาเหมียวมากินเขาน้ำมาแต่กรุงเทพพี่น้อง
อืม
เป็นนั่นแฟนคลับมาแต่โดนแล้วแม่นบ่ล่ะ
จ้า
อืม
มีคนเบิ่งบ่อยู่ทางพุ่น
มีคนเบิ่งหลายพะนะบ้าปุ้ยมีแฟนคลับหลายเด้อยู่พุ่น
ฝากฝากบอกนี่เด้อว่าขอบคุณหลายๆว่าซั่นทีมงานอิสานบ้านดงน้อยกับทีมงานเบาปุ๋ยบ่ว่าสิเบาแอ บ่ว่าโอ้หาช่องหกช่องแล้วพี่น้องเอ้ยทีมงานชุดใหญ่อยู่นี่ เบาแอพ่อน้อยกฐินน้อยอ้ายน้อง ชุดใหญ่แล้ว
<coughs> สิฟอดง่ายบ่บู้ไอ้น้องก็เด้
ไอ้น้องข้าแต่ยากอยู่
ไก่แล้ว
ยากน้ำไก่ตี
หมากัดไก่บ้านไห้น้ำหมาเออไห้น้ำไก่
ที่บ่ได้อบไก่ตีดูกิน
มันดูแข็งมันไก่นุ่ม
ภาพรวมพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องสมองสุบอนล่ะอยู่กรุงเทพกรุงไทยเมืองนอกเมืองหน้า
อืมกินข้าวน้ำทีมงานเดี๋ยวเตี้ย เอาบัดนี้สิให้นัดน้อย ฝากช่องฝากกดไลค์กดแชร์แม่พี่น้ำน้องขอ ขอแรงน้ำใจเนาะ
ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนคลับทางอิสานบ้านดงน้อยนะครับผมมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มา ฝากเนื้อฝากตัวนะครับก็จังใดก็ติดตามกดติดตามกดแชร์ให้ อีกที่หนึ่งแน่เด้อครับผมขอบคุณครับ
ครับนัดน้อยนรินทร์ครับขอไปเบิ่งทาง YouTube ไปแล้วครับ
ครับผม
จังได้ก็มื้อนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี สุหมองสุบอแล้วครับที่ติดตามอิสานบ้านดงน้อยหรือว่า ขอบคุณหลายๆช่องที่มันมาร่วมกันอยู่นี่มากินน้ำกันแล้วก็ฝากขอบคุณ เบ้าเหลิมเนี่ย แล้วก็ อิสานบ้านบาฮีครับ ที่มันมาติดตามมาตลอดหลายบ้านหลายช่องที่มา ร่วมน้ำอิสานบ้านดงน้อยก็ขออยู่ดีมีแห้งคลิปนี้มื้อนี้พยรุ่นพร้อมทีมงานชุดใหญ่ไฟกระพริบครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ